ขอบพระคุณมากล้น ขุนหมื่นได้ดาจัด เกณฑ์เอาฝูงนารีมากมวลนี้เตรียมไว้ ยามสิไกลไล่ห้องลาวังออกไปเที่ยว พอแต่หายโศกฮ้อนสิคืนบ้านนี้เก่าหลัง ตกบ่อนนี้แต่งตั้ง ขุนแต่งนี่เตรียมของ ข้าวสิไก่วังทองห่างกันยามนี้ ผู้มีเจ้าเจียมพ้นพวกภัย แล้วจะเอิ้นสั่งห้องห้องกวางสิห่างหนี จากกันแต่มื้อนี้ มิตรมีบ่มีเห็นเด้นอ ไปตามกรรมตามเวร บ่ส่งเสริมเติมทาย กายขึ้นโคกไปสะนอวังวัง ลอดป่าจิกปางไปสะไววีวาย เห็นแต่ลมพัดไม้กะเว้าฮ้องใส่หูพี่ เศษเท้าทูลประเสริฐผู้บาน เดาดาโตกะแต่งตัวบ่มีซา มือถือได้ประขันใส่ดวงดาบ ตีนนั่นเด้อตีนละสูเกือกแก้วมณีล้านคาแสน แหวนใส่ก้อยพ้อยแต่งแปลงผม เอาชฎาดอกมาสวมสู่อันจนสิ้น สร้อยแซมเสื้อผืนดีมีแงว แอวลัดเมาเตาเหลื่อมลวดลาย ตกแต่งแล้วขึ้นขี่อาชา เหลียวเบิ่งบูรพาเสิงผิว มานี่ยามเช้า ยามดีได้มหาชัยโชคใหญ่พระอาทิตย์ พุ่งขึ้นไว้ยามเช้า 1 โมง เบิ่งเด้อนายเบิ่งมันพ้นป่าไม้ แต่กะส่องสูงเสียงเหลียวเบิ่งชมพิโยธาพิลังตามพระองค์เจ้า ถ้วยธงใหญ่นาลีแหนแห โกงโกงกังหลังท้ายไฟขุน คืนคืนกองกอง เป่าเศร้านิกรราษฎรพี่เศร้าเมืองวิลางไหลลีลา